ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ คิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่รักด้วยนะคะนะแชร์หน่อยนะ กดไลค์กันหน่อยนะ และใครที่คิดว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยมาซื้อหน่อยนะ มาซื้อเลยนะ อย่าคิดว่าปราจีนบุรีไม่มีที่เที่ยวนะคะ วันนี้นะคะ พี่ซาร่าก็จะมาหาแฟนนะคะ ที่ปราจีนบุรี มาซ้อมไว้ก่อนนะคะสำนักงานที่ดินจังหวัดปราจีนบุรีนะคะเผื่อเราจะมาซื้อที่แล้วก็มีแฟนที่นี่ค่ะ ซึ่งสำนักงานที่ดินจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ก็ตั้งอยู่ทางหลวงชนบทนะคะ 3008 และก็ห่างจากแปลงที่ดินที่พี่ซาร่าจะพาไปดูวันนี้นะคะ แค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้น สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะพี่ซาร่านะคะก็พามาดูความเจริญนะคะอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ถนนที่เราเห็นนะคะก็คือถนนสุวรรณสอนใหม่นะคะ ซึ่งเป็นถนนที่ตัดใหม่นะคะ สามารถขับไปอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว วันนี้นะคะพี่ซาร่าก็จะพาทุกคนนะคะมาดูพื้นที่นะคะ3 งานหรือว่า 300 ตารางวานะคะ ติดถนนเส้นนี้เลยค่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากนะคะ เดี๋ยวเรามาวัด ที่ดินกันเลย ว่าหน้ากว้างเท่าไหร่นะคะ ไปเลย ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ตำบลไม้เค็ดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี นี่เลยถ้ามาถึงนะคะก็จะเจอป้ายติดป้ายขายที่ดินนะคะ แปลงละ 100 ตารางวานะคะ ราคา 1.8 ล้านบาทต่อแปลงนะคะ แต่ ถ้าเกิดแคปภาพมาว่าดูจากคลิปของทีมพาดูที่นะคะ สามารถลดได้อีกนะคะ 100,000 บาท เหลือแปลงละ 1.7 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีอนาคตแน่นอน ดูจากถนนนะคะกับเสาไฟนะคะ ก็ยังห่างอีกเยอะนะคะ ห่างอีกประมาณ 30 เมตรเลยทีเดียว ถนนเส้นนี้นะคะ สามารถขยายเป็นถนน 8 เลนได้นะคะ ซึ่งถือว่าที่ดินแปลงนี้มีอนาคตมากๆเลย ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็มีหน้ากว้างติดถนนสุวรรณสอนใหม่นะคะ ประมาณ 37 เมตรนะคะ ถ้าเฉลี่ย 3 แปลงเนี่ยก็แปลงหนึ่งประมาณ 10 กว่าเมตรนะคะไปค่ะเดี๋ยวพี่ซาร่าพาไปดูด้านในนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าแปลงนะคะ แปลงที่ดิน ทีมงานเอาภาพจากดอนขึ้นให้หน่อยนะคะ ว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านหลัง เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่เลยนะคะ เป็นแหล่งชุมชนเลย แล้วก็อย่างที่พี่ซาร่าบอกนะคะ ที่ตรงนี้อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดปราจีนบุรี ที่สำคัญของที่นี่นะคะ ก็คือใกล้ศูนย์ราชการแค่ประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สามารถไปอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ ก็แค่ประมาณ 142 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใกล้โรงเรียนเกาะเค็ดนอกนะคะ แค่ 650 เมตร โรงเรียนเกาะเค็ดในนะคะ แค่ประมาณ 700 เมตรค่ะ ใกล้โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีนะคะ แค่ประมาณ 4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใกล้โรงเรียนเทศบาล 4 อุดมวิทย์นะคะ สมใจ 4.6 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ถ้าพูดถึงโรงพยาบาลนะคะ ใกล้โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์นะคะ แค่ประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็จะติดรั้วนะคะ มีเพื่อนบ้าน ก็ที่ตรงนี้ไม่เปี่ยวนะคะ เป็นที่เขตชุมชน แล้วก็อยู่ในตัวเมืองเลยค่ะ จุดเช็คอินสำคัญสำคัญของที่นี่นะคะ ก็คือใกล้มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาเขตบริการ เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ แค่ประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ ใกล้สถานีขนส่งใหม่จังหวัดปราจีนบุรี แค่ประมาณ 7 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ใกล้สำนักงานที่ดินปราจีนบุรี แค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ที่แปลงนี้นะคะเหมาะกับใครบ้างนะคะ ถ้าสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ซาร่านะคะ ที่แปลงนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ ที่อยากลงทุนเกี่ยวกับที่ดินหรืออยากมีกิจการนะคะ ใครที่มีเงินในพอร์ต 1.7 ล้านนะคะ เหมาะมากๆสำหรับที่ดินแปลงนี้ 100 ตารางวานะคะ 1.7 ล้านนะคะ 1.7 ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ติดถนนสุวรรณศรใหม่นะคะ ซึ่งสามารถขยายถนนได้อีกนะคะ ซึ่งเป็นที่ดินที่มีอนาคตแน่นอน คลิปนี้นะคะ กลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็คือคนไทยที่อยู่ 200 ประเทศทั่วโลกนะคะ รวมถึงคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยด้วย สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับกิจการอะไรบ้างนะคะ ปั๊มน้ำมันเหมาะนะคะ อู่ซ่อมรถก็เหมาะนะคะ ศูนย์การค้าที่มีหลาย ๆ ร้านมารวมกันในพื้นที่เดียวกันนะคะ ก็เหมาะมาก ๆ เลยนะคะ เพราะแถวนี้ยังไม่มีนะคะทำก่อนเริ่มก่อนได้ก่อนนะคะ แล้วก็ที่แปลงนี้ก็เหมาะสำหรับร้าน 20 บาท ร้านเคมีเกษตรนะคะ ซึ่งที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ไม่ได้ห่างไกลความเจริญนะคะ อยู่ภายใต้ของความเจริญอยู่อำเภอเมือง เหมาะสำหรับทุกกิจการเลย ถ้ามองไปด้านโน้นนะคะ ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ขนาดใหญ่สลับกับหมู่บ้านนะคะ แต่ถ้ามองไปด้านหลังของพี่ซาร่านะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่เลย ซึ่งประชากรเยอะมากๆนะคะและตรงนี้เนี่ยก็เป็นทางเข้านะคะทางขาเข้าขาออกที่จะออกไปอรัญญประเทศด้วยเราสามารถที่จะไปนำเข้าสินค้านะคะจากฝั่งโน้นเข้ามาขายตรงนี้ก็เหมาะมากๆนะคะถ้าเกิดมาสร้างธุรกิจที่นี่นะคะเราสามารถยิงแอดโฆษณานะคะรัศมี 80 กิโลเมตรนะคะรับรองได้ว่ากิจการที่นี่รุ่งแน่นอนนะคะสำหรับคนที่มาซื้อที่ดินแปลงนี้แล้วยิงแอดโฆษณาไม่เป็นสามารถที่จะปรึกษาทีมงานเราได้นะคะบอกว่ามาซื้อที่ดินแปลงนี้ทีมงานเราช่วยดันค่ะถ้าเกิดมาเยี่ยมชมที่แปลงที่ดินนะคะก็สามารถที่จะทักคุยกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะก็เบอร์คุณมนนะคะ 0988823853 นะคะราคาที่ติดหน้าแปลงเนี่ย 1.8 ล้านบาทนะคะแต่ถ้าพี่แจ้งว่ามาจากคลิป YouTube ของทีมพาดูที่นะคะที่พี่ซาร่าเป็นคนรีวิวนะคะก็ลดไปเลยนะคะจุกๆ 100,000 บาทเหลือแปลงละ 1.7 ล้านบาทเท่านั้นค่ะถ้าใครมาดูที่แปลงนี้นะคะใครมาดูแปลงที่ดินด้วยตัวเองเนี่ยสามารถที่จะแพลนเที่ยวปราจีนบุรีได้นะคะพี่ซาร่าจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของที่นี่นะคะไม่เกิน 20 กิโลเมตรจากแปลงที่ดินนะคะ ดินแดนหิ่งห้อยนับแสนนะคะห่างจากตรงนี้แค่ 4.6 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะก็อยู่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีเลยค่ะน้ำตกช่องลมนะคะห่างจากตรงนี้แค่ 25 กิโลเมตรค่ะ แก่งคลองช้างคลานนะคะก็ห่างจากตรงนี้เนี่ยแค่ประมาณ 20 กิโลเมตรนะคะถ้ามาแวะดูที่ดินแล้วนะคะก็สามารถที่จะพาครอบครัวไปท่องเที่ยวต่อได้ค่ะใกล้ๆเลยสวัสดีค่ะเพื่อนซีของพาดูที่ 200 ประเทศทั่วโลกเมื่อไหร่คุณพ่อคุณแม่ของพี่ซาร่านะคะจะเปิดเผยสักทีว่ามีเงินอยู่100 ล้านนะคะพี่ซาร่าจะมาเหมาที่ดินแปลงนี้เก็บไว้ในพอร์ต 30 กว่าปีแล้วนะคะความลับยังไม่เปิดเผยเลยคำเตือนนะคะรายการพาดูที่นะคะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยดูแล้วจะทำให้ท่านนะคะมีแรงบันดาลใจในการที่จะหาเงินมาซื้อที่ที่เราชอบนะคะซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขในบั้นปลายชีวิตมากๆเลยก็เดี๋ยวพี่ซาร่าจะมาสรุปเนื้อหาสาระสำคัญของที่ดินแปลงนี้นะคะที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลไม้เค็ดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย300 ตารางวาด้วยกันนะคะสามารถที่จะเหมา 300 ตารางวาก็ได้นะคะหรือถ้าใครไม่สะดวกหรือว่าเงินไม่พอนะคะสามารถแบ่งเป็นแปลงย่อยๆได้นะคะซึ่งเจ้าของที่ดินก็สามารถแบ่งได้3แปลงด้วยกันนะคะหรือว่าท่านไหน พี่อยากได้150ตารางวานะคะ ก็โทรมาคุยกันได้ ที่แปลงนี้นะคะ อย่าไปเชื่อข่าวลือนะคะว่ายังเป็นนส3นะคะ ไม่ใช่นะคะ ที่ตรงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จอแล้วนะคะ พร้อมโอนมากๆ ปลอดภาระผูกพันนะคะสำหรับท่านไหนที่เงินไม่พอสามารถเอาเข้าแบงค์ได้ สามารถทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารได้นะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษาได้เลย หรือว่าโทรมาหาพี่ซาร่าก่อนก็ได้ 0615625497 นะคะ หรือว่าทักแชททีมพาดูที่ได้เลยจ้ะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ คิดว่าเป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่รักด้วยนะคะ นะแชร์หน่อยนะ กดไลค์กันหน่อยนะ และใครที่คิดว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยมาซื้อหน่อยนะ มาซื้อเลยนะ